วัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ <laughs> ช่อง Zulfat Fazlan นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวครับ ไปเที่ยวสุราษฎร์ ใช้เวลากี่วัน ใช้งบเท่าไหร่ เดินทางยังไง อย่างแรกนะครับที่ต้องเตรียมพร้อมนะครับก็คือของกินนะฮะ เพราะว่าเราเดินทางด้วยรถตู้รถนอน VIP ชั้น 1 นะครับ ซึ่งรถนั้นน่ะพ่อค้าแม่ค้าจะไม่ค่อยขึ้นไปขายของกัน ก็เลยต้องแวะไปซื้อของที่เซเว่นก่อนนะครับ
จะคุยกับนะ
ปกติเขาจะให้น้ำครับ วันนี้ไม่มีน้ำตรงนี้นะ เศร้าอ่ะ พังด้วย เป็นครั้งแรกที่ผมมากลางคืนนะครับ รวมๆแล้วก็ใช้ได้นะครับ ราคาตั๋วนะครับอยู่ที่ 1,139 บาทนะครับผม อันนี้ผมเลือกชั้นบนนะครับ ชั้นบนชั้นล่างเนี่ยราคาจะไม่เหมือนกันครับ ก็ต่างแค่ไม่กี่บาทครับ ถ้าจำไม่ผิดชั้นล่างจะแพงกว่าชั้นบนนะครับผม ถ้าเราอยากนั่งสบายๆ ปลอดภัยคนเดียวก็เหมาทั้งลำแล้วก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท โอ้ เราก็อยู่ชั้น 2 นะครับ สบาย อยู่กับหนังสือ แล้วก็ของกินนะครับผม ก็สบายฮะ แอร์เย็นอากาศดีนะครับผม คืนนี้ก็เคาน์ดาวน์บนรถไฟเนี่ยฮะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ แล้วก็ในตั๋วเนี่ยบอกว่าจะถึงประมาณ 8 โมง 34 นะครับ และตอนนี้ก็คือ 8 โมง 40 กว่าแล้วนะครับ ยังไม่ถึงเลย
สถานีนครศรีธรรมราช
ไปถึงนู่นครับจริงๆผมก็ถามหากระทู้ Google หลายๆ หลายๆเว็บนะครับถามคนหลายๆเว็บใน YouTube ผมก็หานะครับก็คือถ้าไปถึงนู่นเนี่ยต้องเดินทางยังไงคือเราอยากไปเขาศกกับ เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปยังไงเราก็ search ใน Google อะไรต่างๆไม่มีใครบอกเลยครับว่าต้องเดินทางยังไงมีแต่คนบอกว่าให้เช่ารถเราก็เลย ตัดสินใจเช่ารถนะครับเพราะว่าจะได้แวะจะได้ไปไหนได้สะดวกสบายด้วย
นี่เราก็ได้รถแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็เราก็จะเดินทางไปรีสอร์ทของเรานะครับผม ก็รถก็ไม่แย่นะฮะนี่ครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับไม่ออโต้ขี่ไม่เป็น
ค่าเช่ารถนะครับมันจะมีหลาย rate หลายประเภทนะครับแล้วแต่รถที่เราเลือกนะครับผมเลือกรถ Honda Brio นะครับตกวันละ800 บาทผมไปเที่ยว3วัน2คืน3วันก็ตกอยู่ที่ประมาณ 2,400 บาทนะครับแล้วก็มีค่ารับส่งด้วยก็คือเขาจะส่งเราจะส่งรถให้เราถึงสถานีเลยแล้วก็มารับรถที่กับเราที่สถานีเหมือนกันค่ารับส่งรถนะครับอยู่ที่300นะครับไปกับรับแล้วก็ส่งก็ตกที่600นะครับแล้วก็มีค่ามัดจำ 3,000 บาทนะครับรวมทั้งสิ้นก็ตกอยู่ที่ 6,000 บาทครับผม ไปรีสอร์ทครับผมแนะนำครับสำหรับใครที่อยากไปรีสอร์ทอันนี้บางคนอาจจะรู้แล้วแต่บางคนก็ไม่รู้เหมือนผมนะครับผมแนะนำให้ไปรีสอร์ทหลังบ่ายโมงครับเพราะว่า ก่อนบ่ายโมงเนี่ยลูกค้าเก่ายังไม่ออกเลย ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมไปประมาณ 11 โมงและลูกค้าเก่ายังไม่ออกเราก็เลยต้องรอ
คือลมพัดกำลังดีมากน้ำแบบ นิ่งไหลดีอ่ะ
รีสอร์ทครับผมพักที่ River View นะห้องก็ตกวันละ 1,079 บาทนะครับแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับพอไปถึงที่นู่นเนี่ยพี่เขาบอกให้รอนะครับระหว่างรอเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้ล่องแพกันไหมล่องแพประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยก็กลับมาก็จะได้เข้าห้องพอดีโอเคครับเราก็เลยตัดสินใจจะไปล่องแพนะครับแต่ เขาถามว่าเราจะไปเองกับรถเราหรือว่าให้เขามารับนะครับเราก็รู้สึกว่า ขี้เกียจ <laughs> ขับรถหา GPS อะไรเงี้ยก็เลยขอให้เขามารับ แต่รอจนกว่าเขาจะมารับนานมากเกือบประมาณ 2 ชั่วโมงอ่ะคือผมตอนนั้นผมแบบโมโหมากผมพูดประชดเขาเลยแบบว่าอย่างนี้ผมไม่ต้องไปก็ได้ครับคือเกือบ 2 ชั่วโมงอ่ะผมเช็คอินเลยก็ได้
ตอนนี้เราก็รออยู่ที่รีสอร์ทประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับผม ก็คือเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เขาบอกว่าจะพาเราไปล่องแพนะครับแล้วเขาก็ถามว่าจะไปเองหรือว่าให้รถมารับนะครับ ผมก็บอกว่าให้รถมารับนะครับ ปรากฏว่ารอ รถมารับตอนนี้คือแบบ <laughs> รอเขามาตั้งแต่ 11 โมงตอนนี้คือเกือบบ่าย 2แล้ว 2 ชั่วโมง <laughs> ไม่ต้องรอก็ได้มั้ง
แต่ยังไงก็ต้องไปครับเพราะว่ารถเขามาแล้ว <laughs> รถเขากำลังมาเขาบอกกำลังมากำลังมาอะไรเงี้ยก็ไปเป็นรถกระบะนะครับ
มาครับ ขึ้นกระบะครับ
ไปถึงที่นู่นครับทางเข้าล่องแพนะมันก็จะ มีวัดครับแล้วเขาก็จะจัดงานของเขางานทำบุญครับก็จะมีของกินของอะไรเยอะแยะเลย
ส้มโอชิมได้อะ อร่อยถูกใจแล้วก็ซื้อ
เท่าไหร่ครับ
เอากี่กล่องดีคะ
กล่องนึงเท่าไหร่ กล่องนึงเท่าไหร่ครับ
100เดียวจ้า
100เลยอะครับ
จ้า
ลดได้ครับ
โอนได้ค่ะ
ที่เด็ดที่ผมชอบก็จะเป็นแกงไม้ไผ่ แล้วผมเป็นคนชอบกิน ไข่ปลามากเขาทำเป็นแกงไข่ปลาในไม้ไผ่คืออร่อยมาก
มาใช้แล้วครับ เดี๋ยวไม่
เป็นอะไรนะครับเป็นไข่ปลาใช่ไหม แกงไข่ปลา
ไม่ให้ใช้ไหนนี่
ช้อนปัญญาประดิษฐ์ฮะ ช้อนภูมิปัญญา ทางไหนครับเนี่ย ใช้ทางไหนอันนี้
ช้อนใช่ไหมคะ
อร่อยนะครับ โออิชิ
แล้วระหว่างทางนะก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายให้เราเล่นได้นะมียิงธนู มีพาไปดูทุเรียนด้วย ก็คงคิดว่าเราไม่เคยเห็นทุเรียนมาก่อนก็เลยพาไปดูต้นทุเรียนที่มันใกล้ๆเราสามารถสัมผัสได้เลยนะครับ
ทุเรียนนะครับ สุกหรือยังครับเนี่ย ยังไม่สุกใช่ไหมครับ
แล้วก็มีข้ามสะพานนะผมจำไม่ได้แล้วว่าสะพานชื่ออะไรแต่คนเยอะมาก
คนเยอะมาก อันไหนครับ
ไปถึงที่นู่นครับ เราก็มีไกด์มารับนะครับ คือน้องหมานะครับ น้องหมาคือนำทางเราไปถึงแพเลย
ไกด์นำทางของเรา น้องหมาชื่ออะไรครับเนี่ย นี่แพของเรานะครับ แพของเรานะครับ บ๊ายบายครับน้องหมา บ๊ายบาย บ๊ายบาย ผอมมากเลยอ่ะ
ถึงแพแล้วบรรยากาศดีมาก เงียบสงบ ไม่มีคนเลยครับ มีแต่แพของเรากับคนพายแพ เขาบอกว่าเขาจะพาเราไปล่องแพเล่นนะครับ แล้วก็จะพาไปดูภูเขารูปหัวใจ
ผมขอลองพายได้ไหมครับ โอ้ it's cold. Good, fresh.